ตัวเดียว
Take flight.
One enemy remaining. Spike down C.
You're done.
One enemy remaining.
โยรู้ อยู่แถวกูเมื่อกี้
Spike down C.
ใช่ป่ะมังกรสี
Portal closed. It's my
วาไปนู่นอ่ะ
now.
Go, go, go!
Still in sight. Still in sight.
ไอตอนภาคไอ้บักอะตอนภาคแรกๆอะโคตรหนุกกว่าอีก
I'm out of here.
Enemy B.
Many enemies.
Here.
Last
Go, go, go! Enemy spotted A.
ลืมเร็ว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 
Enemy spotted A.
เจ๋ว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 
Watch out!
Reloading.
โอ้ย
Enemy spotted A.
มาแล้วหนึ่ง
Go, go, go!
Reload.
Spike down A.
เรื่อยๆมา
One enemy remaining.
Disappoint me.
Last player standing.
มันขอล่าขนาดนั้นเฮ้ยเม็ดเดียวอ่ะเฮ้ยอ้าวเหแตกไอ้แตก
Time to jump.
โอ้โหสองตัวแล้วเดียวอยู่อีกข้างบน
Last player standing.
ดิ้งดิ้งไอ้เหี้ยโดนเท่าไหร่พกเออ100กูไม่ได้วางเปิดนะแต่เดี๋ยวไหวละเดี๋ยวไหวซ้ายใกล้
One enemy remaining.
สวย ข้ามันปุ๊บปุ๊บปุ๊บสวยไอ้เหี้ยกูขึ้นช้ากว่าปกติเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงไอ้เหี้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วไป
อ๋อแต่พูดอะไรวะเนาะ
Enemy in defender spawn.
ได้กูมองกูล็อกซ้ายอยู่นะ
ห้าห้าห้าหลังห้าห้า หลังห้าห้า
Spike.
Portal closed.
ไม่มีตัวบน
80แล้วนะ
นี่นี่ขวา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 
Dead.
เบสตัวหนึ่งกลับใน site นะตัวหนึ่ง
Here.
เมื่อกี้ใน site ก่อน
Player standing. Spike down B.
เฮ้ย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 
No.
โอ้โอ้ชิวชิวชิว
One enemy remaining.
สวย
Oh, I'm so bad. Sorry, guys.
ขวา
30 seconds left.
ระเบิดระเบิดเช็ค โอ้โอ้ so good so good so good เอาไปไหนแล้ววะ
I got the spike.
Time to jump.
Welcome to my world. I got
เอ้ยมันเปิดตีมิดเปิดตีมิด
Here. Enemy spotted B.
Reloading. Reloading.
Spike drop.
Gun here.
Gun here.
Here comes the party. Cutting their vision.
Out of charges.
เพื่อนเข้าแล้วเพื่อนเข้าแล้ว
เดี๋ยว
You're done.
อยู่ tunnel มันอยู่ tunnel ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย Viper อะ
Cutting through.
เฮ้ยเดี๋ยวออกไปเอาเลือดเพิ่มก่อนไหมอันตรายเหลือเกิน เออสวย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 
อยู่นี่สองตัวอยู่นี่สองตัว
Last player standing. One enemy remaining.
เฮีย
So I saved a day.
เอารอ
Don't make a big deal about it.
Satchel out.
กูระวังหลังให้เพื่อน
Watch this.
โอ้วอเลยเหรอ
เดี๋ยวกูล็อกเผื่อเลยนะ นั่นแหละ นั่นแหละ ไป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 
I'll handle this.
เก็บปืนอย่าให้มันเก็บนะ
โอ้โห ซ้ายซ้ายมี
I'm back.
อ้าวรอดด้วยไม่โดนเฮียอะไรเลย
Come on, let's go. That's done.
Cutting their vision. Satchel out.
Bunch of guys mid.
อันนายสวยป่ะฮะ
Spike down A. One enemy remaining.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไอ้นุ่นตายแทน
One enemy remaining.
Spike planted.
โอ้โห
Time to jump.
กูแตกกูแตก เป้งเปี้ยงป้อง
I got it.
One enemy remaining. One enemy remaining.
เฮ้ยเชี่ยท่องหน้าผาแล้วท่องหน้าผาแล้วดู เอาว่ะ ไอเดี๋ยวเรียกพรแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวกูยิงสแกนให้
I'll return.
Spike planted.
แต่ประเด็นคือกูไม่มีปืนเลย
Welcome to my world.
Portal closed.
Get out of my way.
Careful now.
Killed them. Dead.
เดี๋ยวขวาขวาใกล้เดี๋ยวระวัง
Last player standing. One enemy remaining.
เครื่องกูบินแล้วไอ้เหี้ยมาดิลองหน้าผาแล้วซ้าย เฮ้ยเหี้ยผมมันต้องหมุนตัวทีนึงก่อนด้วยไอ้เหี้ย
อะไรเงี้ย
สเต็ปไอ้เหี้ยผมจัดเลยไอ้เหี้ย หมุนตัวทีนึง
เก็บลูกแก้วอยู่
เดี๋ยวเรียบร้อย เฮ้ยมันไม่เช็คเหรอ เดี๋ยวไปดิ
สมองให้สวยอยู่ใช่ปะ
Careful here.
Cutting through.
ใช่แล้วว่า
Reloading. Reloading.
Spike down B.
Spike here.
โอ้โหไอ้ที่แม่งล็อกตั้งนานเลยเหรอวะ
Spike spotted B.
30 seconds left.
เฮียท้ออ่ะไอ้เฮีย
ไปตรงมึงแล้วป่ะน่ะ นี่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 
Enemy spotted B. Time to jump.
10 seconds left. One enemy remaining. Spike down B.
Our creations were too primitive.
เดี๋ยวมึงเจอเป้า Among Us กู ตัวตัวเลยอะ เป้าเป็นรูปตัวเลย
Multiple enemies B.
เฮ้ยมิดมิดกลัวมิดมา เฮ้ยเข้ามาแล้วได้เข้ามาแล้ว
โตแล้ว
Reloading.
Stim beacon down.
One enemy remaining. Spike down B.
Gun here.
Decoy.
เออ พอได้ free kill แล้วเอาแล้วนะมึง
Flawless.
Cutting through. Enemy spotted B.
15
Go get 'em.
ก็ราวๆ110หรือ101อ่ะร้อยร้อยห้า110อ้าว
เฮ้ยมึงดูกลางคนนึง สไลด์
เราไม่หมดแล้วไม่เหรอ
Surprise.
One enemy remaining.
ก็อยู่นี่ก็อยู่นี่
อุ้ยเดียวยิงให้พอดี ทีมมากูแตกแล้ว มันไปไหนวะ
Now they are nervous.
ไอเติ้ลเอาปืนปะ
สเปคกูมีสเปคอยู่
ไม่เนี่ย Phantom เอา Phantom ปะ
เยี่ยมันจะหยามมาดิ ขอโทษทีเรียบร้อยอ่ะเอาเดือดกว่าเดิมมาเดี๋ยว
Embarrass them.
Gotta go. I'm out of here.
แล้วปอมอยู่คนนู้นไอสัตว์
ทำไมมาโผล่แค่เนี้ยเร็ว
Reloading. Take this.
จำได้เลยเคเจ
Watch out! Go, go, go!
Yes sir
Need backup.
นำเลยครับนำเลย ผมตามเลย
I'm out of here. Blocking sight. Coming through! I'm out of here. Go, go, go! Here.
Spike planted.
ไอ้เคียนนะเพื่อนเรา
I'm out of here.
ตีไงพวกซะแล้ว
โหดร้ายจังอ่ะ
Nice job. Salamat, thanks.
ดูเหมือนเราสนุกนะ
One enemy remaining.
Go, go, go. Please stay alive.
เว้ย
I hate making new friends.
โอ้โหกูหาแทบตาย
I'm out of here. What? Gotta go.
Spike down A.
They are, the harder they fall.
ฟอร์เมอร์เดียว
They're just virus.
เออออกที่มาตาม
I need a
เชี่ยเจ๋วอ่ะ
There.
ใครเลยน่ะใครวะน่ะ ถ้าคุยกันรู้เรื่องเลยนะไอ้เหี้ย
Salamat, thanks.
Yes. Yes.
Gun here.
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อเออว่ะเดี๋ยวได้นั่นดีกว่า
Enemies nearby. Just let loose.
ให้ดูสองไอ้เดียวปวดขี้
สลับกันไปสลับกันมา
Enemies nearby.
ขั้นสุดละ
Go, go, go! Blocking sight. Shortcut! Shock it!
Enemy spotted.
Our spike's down.
Spike down, C.
ยังจะย่องกันอีกเหรอครับ
Last player standing. One enemy remaining.
กูไม่ได้ย่องกูรอเลย
I have the spike. You should stop trying.
Ooh.
Last player standing. One enemy remaining.
เออ ลองติ๊กกู้ทีหนึ่งอ่ะไม่โผล่ เฮ้ยเหี้ย ขาเลย
Spike planted.
Go, go, go. Take this! Alice! I'm out of here.
What the fuck?
Last player standing.
เฮ้ยเดี๋ยวมาแล้ว
ตายแล้ว
เดี๋ยวเงียบ
Watch out!
โดนแท็บโดนแท็บโดนแท็บไอ้พก แต่ว่ามุมเดียวอาจจะโดนนะโดน
Enemy spotted.
เข้าแล้ว
บีเข้าตรงนั้น
Spike down, C.
Smart move.
One enemy remaining.
ไหวบอมดับปะ
And go, go, go.
Enemy spotted.
One enemy remaining.
Gotta go. Reloading.
ดอกไม้มันจะขึ้นเองแล้วพี่
Spike's dead.
Last player standing.
รอบเร็วเดี๋ยวเกลเร็วเฮ้ยเดี๋ยว
เก็บออฟเก็บออฟเก็บออฟ
We get a pick, we move in. Got it?
เจ๋วเจ๋วเจ๋วอยู่
เฮีย ไม่เสียแรงเลยเว้ยเฮียที่แบบว่า
Give me that.
มาหา
<laughs>
Bye-bye. 30 seconds left. Spike planted.
Taken out.
Still in sight.
One enemy remaining.
Cutting their vision.
Go, go, go!
เฮ้ย
Take this!
เฮ้ย แม่งก็
They are so dead. Enemy C.
โอ้กด E ไปแล้วอ่ะ
Still in sight.
Spike down C. One enemy remaining.
ลอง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 โอ้
เฮ้ยเอาว่ะ
โอ้
Defenders win.
โอ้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 
Cutting their vision.